ตอนนี้เรากำลังไปที่ไหนคะ
เขาหลักแคมปิ้ง
เขาหลักแคมปิ้ง เราออกจากเดอะแซนแล้วเราก็กำลังจะไปที่เขาหลักแคมปิ้งกัน นี่ ดูทางเข้า เริ่มจะร่มรื่นแล้วแหละ เปลี่ยนแนวเป็นสไตล์แบบแคมป์บ้าง แล้วก็เหมือนเดิมนะ ถ้าเพื่อนๆมากันไม่ถูกก็จิ้ม Google Map เหมือนเราเลย เขาหลักแคมปิ้ง แล้วก็เดินทางตาม Google Map เหมือนกัน ถึงแล้วจ้า เขาหลักแคมปิ้ง
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาหลักแคมปิ้งจังหวัดพังงานะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาหลักแคมปิ้งจังหวัดพังงา เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกัน ครั้งเนี้ยเราจองเป็นห้องแบบโดม ก็คือเป็นโดมที่ติดธารน้ำเลย มีห้องน้ำ เอ่อ อยู่ในตัวแล้ว ที่เนี่ยเขาก็จะมีห้องสามรูปแบบ ก็คือเป็นแบบห้องพัก เป็นแบบบ้านพัก แล้วก็มีแบบโดม แล้วก็เป็นแบบเต็นท์เดี๋ยวเราพากันไปดูว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะ
ไปดูเต็นท์ก่อน
โอเค อันนี้จะเป็นแบบเต็นท์ ข้างในรู้สึกว่าจะเป็นแอร์นะ มีทั้งแอร์ มีทั้งพัดลม
ข้างในมันเป็นแบบวงกลมใหญ่ๆ
เออ
หนูเคยเห็นแล้ว
แล้วก็ ตอนนี้ยังเป็นห้องน้ำรวมอยู่ แต่ว่าในอนาคตเห็นเจ้าของเขาว่าเขาจะ renovate เป็นแบบ เอ่อ เต็นท์เนี่ยมันจะมีห้องน้ำในตัวด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบบ้านพัก บ้านพักก็จะมี ห้อง living room ด้านนอก และข้างในก็เป็นเตียง แล้วก็มีที่ล้างกระจุงกระจิง ป่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องพักของเรากันบ้าง ว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นห้องพักแบบโดมที่เราจองไว้ เลิศมากคือจอดรถไว้ข้างๆได้เลยจ้ะ สบายมาก แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัว แอร์เย็นฉ่ำมาก วิวด้านนอกก็จะเป็นธารน้ำ มีอุปกรณ์ให้ แล้วก็ผ้าขนหนูมีน้ำ มีปลั๊ก ไปดูห้องน้ำสิ ดูห้องน้ำ มีพัดลมให้ด้านนอกด้วย
โอ้ my god
มีไดร์ให้ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น แชมพูกับยาสระผมก็มีให้ โอเค สะอาดสะอ้านดีด้วย ไปเดี๋ยวเราพาไปทางลงลำธารกัน ตรงนี้คือทางลงลำธาร แต่ว่ามันก็จะมีทางลงลำธารเขาตรงนู้น ตรงนี้มันพนักงานบอกว่าจะลึก เขาจะมีทางลงของเขา อันนี้เป็นทางลงลำธาร น้ำใสมาก ลึกไหม
น่ากลัว
ลงตรงนู้น นู้น ตรงนู้น มีเชือกด้วยจับเชือกลง น้ำเย็นมาก
มีปลาด้วยนะ
น้ำใสด้วย
โอ้ยเย็น มีปลาด้วยนะ
มี มีปลาด้วย เด็กบอกว่าน้ำใสมาก และสิ่งที่ได้จากที่นี่คือ ได้ยินเสียงธรรมชาติไหม ทุกคน
มีเสียงน้ำด้วย
จริง คือมันคนละฟีลกับโรงแรมอะ คือมาที่เนี่ยรู้สึกว่า เออ มันได้ผ่อนคลาย มันแบบ มันเป็นเสียงที่ทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นอะ โรงแรมนี้ ไม่ใช่โรงแรม เขาหลักแคมปิ้งเนี่ยคือ แม่ก็ดูมาหลายครั้งแล้วว่า เออ จะมาพักกับเขา ครั้งนี้ก็คือมาอยู่เขาหลักกันยาวๆ ก็เลยว่า ทางที่เราจะลงไปภูเก็ตวันพรุ่งนี้ก็คือ เออ ลองแวะดู โอเคเลยนะ ส่วนตัวว่าแบบ มันได้ใกล้ชิดธรรมชาติมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปล่องแพกัน มันเป็นยังไงก็เพื่อนๆก็ติดตามกันดูแล้วกันนะจ๊ะ ทำอะไรคะ
นั่งดูวิว
นั่งดูวิว ปะ ช่วงเย็นนี้เราสั่งหมูกระทะกินกัน เดี๋ยวเขาเอามาให้ที่ ที่ห้องเลย ปิ้งย่างหน้าห้องเลย ชิวๆธรรมชาติที่แท้ทรู มองไป
หนูมีคำคมนะ
เป็นวิววิวธรรมชาติ
หนูมีคำคมนะ
คำคมว่า
อร่อยเด็ดปอเต็กตึงยืนรอ
เตรียมตัวจะนอนกันแล้ว นอนหลับสบายไหม โดมที่เรานอนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะปิดผ้าม่านลงมาได้ พอตอนเช้าก็อยากจะเปิดก็เปิดชมบรรยากาศได้ เจอกันวันพรุ่งนี้นะ อาหารเช้าของที่นี่
ยำกุ้ง
มีมาม่าด้วย แล้วก็มีเป็นกาแฟ ขนมปังปิ้ง ขนมปังปิ้งได้แล้ว แล้วก็มีแยมให้ จะเป็น จะเป็นแยมช็อกโกแลต ได้อร่อยไหมลูก เอาไข่ไปด้วย ใส่ถ้วยไป มีไข่ออนเซ็น
สวัสดีค่ะ
อันนี้ขนมไทย
กินได้เลยนะคะ
แล้วก็ผลไม้ให้ อันนี้เป็นปลาต้องโก
มาม่าก็ได้ค่ะ กินได้หมดเลยค่ะ
เลยไหมลูก
ขนมปัง
วันนี้เราจะเช็คเอาท์ที่เขาหลักแคมปิ้ง และจะไปทำกิจกรรมล่องแพไม้ไผ่กันต่อที่ล่องแพไม้ไผ่วังเคียงคู่โกมลคอนเนอร์นะคะ กิจกรรมจะเป็นยังไงติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปั่นปั่น เอส เค เอ็กซ์ ด้วยนะคะ